วันนี้เวลา 18:25 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในฐานะองค์ประธาน โครงการ To Be Number One เสด็จไปยัง MCC Hall ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ในการพระราชทานรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันระดับประเทศ To Be Number One Teen Dancercise Thailand Championship 2022 ซึ่งจัดขึ้นตามพระดำริ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในรูปแบบ Active Tainment คือการเรียนรู้การสร้างสรีระร่างกายให้มีความแข็งแกร่ง และมีสุขภาพจิตที่สดชื่นแข็งแรงทำให้เด็กๆมีความภาคภูมิใจ มีความมั่นใจ รู้จักใช้เวลาอย่างมีคุณค่า สร้างความทรงจำที่ประทับใจที่ยาวนาน เติมเต็มสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ โดยการแข่งขันแบ่งเป็น 3 รุ่นตามกลุ่มอายุคือ รุ่นจูเนียร์ทีมที่ชนะเลิศรางวัลที่ 1 ได้แก่ ทีมมิลเชคโรงเรียนอนุบาลไพรบึง ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี รางวัลที่ 2 โอ้ My Gosh โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลที่ 3 ได้แก่ทีมเดอะซันชัยดอนมูลชัย โรงเรียนเทศบาล 2 วัดดอนมูลชัย ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก และรางวัลชมเชยได้แก่ทีมคิดซ่าจูเนียร์ทีม จากสถาบันคริสตัลสตูดิโอ ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี และทีมสตอมเมอร์โรงเรียนเทศบาล 5 ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี รุ่น Pre-Teenage ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมทศพรทันเดอร์ โรงเรียนทศพรวิทยา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลที่ 2 ได้แก่ทีมเดอะชาร์คโรงเรียนเทศบาล 3 สสจ สุราษฎร์ธานี รางวัลที่ 3 ได้แก่ทีม General Zoom จากสตูดิโอซูมซึ่งเป็นทีมอิสระเป็นต้น และรุ่น Teenage ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมอวิซัมเป็นทีมอิสระ รางวัลที่ 2 ได้แก่ทีมอุดรเฟรนคอร์เนอร์แดนซ์ครูสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี รางวัลที่ 3 ได้แก่ทีมไซออนแดนซ์ครูวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ตัวแทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเป็นต้น โดยเกณฑ์ในการตัดสินพิจารณาได้แก่ความสามัคคี ความแข็งแรง ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์และความสนุกสนาน การใช้ท่าเต้นที่ทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ สอดคล้องกับจังหวะดนตรี และการแต่งกายที่สวยงามเหมาะสมกับท่าทางการเต้น โดยในปีนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 228 ทีม ผ่านการเข้าสู่แข่งขันระดับประเทศจำนวน 42 ทีม รวมเยาวชนเข้าร่วมแข่งขัน และได้รับโอกาสการพัฒนาตนเองจากกิจกรรมนี้กว่า 3,500 คน